เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ อยู่ครูแรงเจ้านะคะ ที่เอ่อรีสอร์ทนะคะของ Swiss Traditional นะคะ วันนี้มาเลี้ยงวันฉลองครบรอบแต่งงานของคุณปู่คุณย่านะคะ อันนี้ก็ของหวานของครูเองเจนที่สั่งมานะคะ ชื่อเรียกยากมากเอ่อ Striptease Striptease <laughs> มันก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วเขาก็จะจุดไฟแบบนี้นะคะ ข้างนอกจะมีถั่วมันเดอร์นะคะ มันอร่อยมากแล้วก็มันจะมีเหล้าชนับแรงๆนะคะ ข้างในเป็นไอศครีมนะคะ อร่อยมากกินแล้วก็จะเมามึนๆนิดๆนึง Striptease นะคะ Striptease <laughs> เรียกยากดูสิคะเห็นไหมคะนั่นไอศครีมนะคะ โอ้ มันจะเป็นเหล้าร้อนๆนะคะ น่ารับประทานมาก <laughs> เดี๋ยวดิฉันก็ทานค่ะ It's good. Fertig. Kann ich essen? Hä? Kann ich schon essen? Aha, heiß, gell? โอเค โอ้ยมันก็จะร้อนๆนิดนึงนะคะเนี่ยเอามือมาอังกันใหญ่ค่ะ ข้างในจะเป็นไอศครีมนะคะ แล้วเคลือบด้วยอ่าเหล้าแรงๆเขาเรียกเหล้าชนับนะคะแรงมากแล้วก็เป็นช็อกโกแลตโอ้โห อย่างนี้ค่ะ เรามานานๆจะออกมากันทีแบบนี้เนี่ยก็ไม่นานนะคุณเบนเจนเราไปเที่ยวบ่อยนะ แต่ว่ามากับครอบครัว ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ต้องขออภัยนะคะ ที่ครูแองเจิลไม่สามารถอัปเดตครอบครัวได้นะคะ ชาวสวิตนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ บ้านอยู่บนเขาค่ะ <laughs> ไม่รับสื่อใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะ enjoy my dessert นะคะ ไอศครีมค่ะ อืม อร่อยจ้ะ ทานด้วยกันนะคะคุณขา traditional sweet dessert ค่ะ ของหวานประจำชาติสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง อร่อยมากๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทานถึงทุกคนนะคะ